อันนี้มาร้านโรตีพี่ดอน กินตั้งแต่เด็ก นานๆทีกลับบ้านก็จะต้องแวะ
อยู่ที่ไหนนะ
ค่ะตอนนี้ไปอยู่หาดใหญ่ค่ะ โรตีทุกทั้งเมืองเลยค่ะ <laughs> อ่า ไหนขมวนโรตี นี่โรตีในตำนานเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพัดโรตี Honey, what roti do you want to eat?
Blue.
กล้วย You want some eggs or no eggs? With egg or no egg?
Yeah. Do you get a combination?
Egg,
Egg and
egg and banana. โอเค เอาเป็นกล้วยหอมกับไข่ หนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ้ยเอาสองดีกว่าค่ะ เอาสองชุดกล้วยหอมกับไข่ แล้วก็ธรรมดาสองชุดค่ะ
ไม่ได้จะเอา ทำไมมันเป็นแบบ
อืม โอ้ยกว่าจะได้แต่ละดอก
travel ค่ะแบบค่ะป้าแบบนี้ป้าไม่ค่อยได้ร้อยค่ะนะป้าก็จะลืมลาย
อืม โอ้สวยมาก
อืม
ให้ฉันทำก็อีก2 วัน3 วันนะจ๊ะ
หน้าตาไม่น่าร้อยมาลายได้ค่ะมีแต่คนบอก
อ่ะโฟกัสหน้าตาคนทำหน่อย
นี่เบื้องหน้าดูเบื้องหลังโคตรสกปรกโคตรสกปรก
<laughs> เออไม่ไปโชว์ไม่โชว์ค่ะอันนั้นค่ะ โอ้ตอนมานะมันยังห้องแบบเล็กๆอ่ะแบบหมายถึงว่า มันยังเป็นโล่งๆเออนี่ของเริ่มเต็มมากเลยเนี่ย ชื่อร้านมารินมาลัยเดี๋ยวส่งให้เด็กดู ชวบ
บอก สอนออนไลน์
ติดต่อนะจ๊ะทั้งสอนออนไลน์ก็ได้สอนทำดอกไม้เลย
สอนอะไรออนไลน์
สอนมาลัยออนไลน์ใช่เดี๋ยวดูแมวด้วย นี่แมวมีแมว มีหลายตัวเลย ตัวนี้ชื่ออะไรนะลูก
ผักบุ้งค่ะ
ตัวนี้ชื่อผักบุ้งชื่อ Morning Glory โอเค Morning Glory เดี๋ยวจับทอดกรอบเลยลูก
แล้วผักกาดล่ะผักกาด
อันนี้ผักกาด
<laughs> ผักกาดเรียก white cabbage
มีผักกาดมี
อ่ะผักกาดนั่นผักกาดอยู่นู่นนะคะผักกาดผักกาด
นี่ดูอย่างว่ามาเนี่ย
อย่างกูจะต้องไปกูไม่แก้กูทำไม
หน่วยรู้แล้วหน่วยรู้แล้ว รู้แล้วแต่ว่าเพิ่งโทรไปเมื่อกี้ก่อนมันนิดนึง
มีผัก
นัดกันว่าเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้
มีนี่ด้วยค่ะมีนี่อะไรนะ
เขากะว่ามาเลือก
กูไม่ได้ทำเลย
ถั่วงอกด้วย
ถั่วงอกชื่อ bean sprout ลูก
แล้วก็มีหนมถ้วย
ขนมถ้วยrice pudding
แล้วก็มีต้นหอมแล้วจะต้นหอม
ต้นหอมเรียก spring onion โอ้โหชื่อแต่ละอย่างของกินหมดเลยก็หิวอ่ะ
ก็ ป้าไอ้เจ้าของเก่ามันตั้งมา
<laughs> อ๋อ โอ้สวยนะแมวสวยมาก อือหือ นี่แกมีแมวสี่ตัวนี่ลูกเลยนะไม่ต้องมีลูกแล้วเนี่ย
เออไง
อ้อนดีจัง
มีหมาด้วยชื่อยูริ
ซื้อของมาฝากลูกอีปูไม่ซื้อของมาฝากลูกกูเลยลูกกูกินไม่แพงกินอาหารโลละ 300
ง่วงไหม Feel sleepy?
แล้วก็เราแมวก็จุ่มกินเม็ดกบไหมคะ
โอเค
ฮะ
เอา
เออ
จัดกล้วยไม้แล้วก็ไปแช่น้ำแต่ต้องให้กล้วยไม้มันหิวน้ำก่อน
โอ้โห เราต้องให้กล้วยไม้หิวน้ำด้วย
นี่กูยังดูโพล ใช่ค่ะเห็นไหมหลานเป็นงานร้านอาหารข้าว
โอ้โหนี่เป็นไง คุณเพื่อนฉันงาน
นี่เดี๋ยวผงยานี่กูขมแมวอยู่นะเนี่ย
ไม่เป็นไรนี่โฟกัสมาที่อันนี้ไม่ต้องโฟกัสแต่แกหรอก
กูขมแมวอยู่นะกูขมแมวอยู่นะ
เออโอ้โห งามสวยไหมคะนี่โอ้โห
ดูหน้าด้วยนะคะหน้าอย่างนี้
โอ้โอ้ติดรองเท้าฉันโทษทีค่ะ
ดูหน้าเลยนะคะ
โอ้โหอันนี้มันอะไรมันสวยฝั่งเดียวอะลูก
มาลายอะไรคะ
มาลายแบนไง
อันนี้มันเอาไว้นี่ค่ะไว้หุ้ม
เออฮัลโหลบอกมาค่ะ
มันจะไม่เห็นข้างหลัง
อ๋อ
ใช่ค่ะมันเป็นมาลัยแบนค่ะไม่ใช่เป็นมาลัยกลมค่ะ
โหแต่สี
งานบวชค่ะสีเหลืองค่ะ
โอ้โหสีสัน
ค่ะ
โอเคแล้วพอมันอะไรเรนโบว์มาแล้ว
พวงละ1,200ค่ะแต่กูลงราคาผิดเป็น800จบกัน
เหรอ
เออไม่เป็นไร
ทำให้เขาไปนึกซะว่าทำบุญนะ
เออแต่แก้ราคาแล้ว
ร่วมทำบุญ
อืม
อนุโมทนาสาธุงั้นนะ
ใช่
โอ้โหแต่สวยจริง
แต่แก้ราคาแล้ว
นี่เขาดูหน่อยเนี่ย นี่คือใบกล้วยไม้
ต้นไม้สีขาวย้อมส
โอ้โห โอ้โหทำไมกล้วยไม้มันเป็นปึกสวยอย่างเงี้ย
ี
ฮารุสวยจัง
นี่จีนี้
ไหนอ๋อฮารุร้อยเป็นไหมลูก
ร้อยเป็นค่ะ
อ๋อ ฮารุคะอันนี้เรียกดอกอะไรคะลูก
ดอกไม้ไม่รู้โรยค่ะ
อ๋อแล้วภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอะคะ
ไม่รู้
<laughs> แล้วอันนี้ล่ะคะลูก
บ้านไม่รู้เลย
ดอกกล้วยไม้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะลูก
ไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียนค่ะ <laughs> จบ
เรียก flower ดอกไม้
เออเรียกทุกอย่างเลย flowers <laughs> ง่าย นี่คือห้อง ติดกับแม่ห้องไว้เตี่ยแม่สร้างไว้เพื่อห้องนี้ไว้สำหรับฟอกไตเตี่ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามาเราก็เลยขอใช้ก่อน เพราะว่าเรามาถึงดึกโรงแรมหาไม่ได้นะคะ เราก็ต้องนอนบ้าน ปกติจะนอนแอร์ทีนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ นอนพัดลม แต่ก็สะอาดดี เพราะว่าห้องใหม่เพิ่งทำเสร็จ แต่ไม่มีอะไรนะคะ มันเป็นห้องไว้สำหรับ รักษาพยาบาลก็จะเห็นสังเกตว่าหมอนก็จะเป็นหุ้มเบาะก็จะหุ้มค่ะนี่เราเอาผ้ามาปูๆนอนก่อน นี่ก็แบบเพิ่งกลับมา ดึกหน่อย How do you feel? Come to sleep in Suphan Buri?
I feel comfortable.
<laughs> จริงเหรอ
Yes.
บ้านนอกนะ It's like suburb นะ You okay?
Suburb, but I'm used to it.
You used to?
Yes.
Okay.
I slept in temples before.
Oh yeah, it's okay.
Yes, with all the nice mosquitoes and bugs and all that.
How why you not sleep with the doggy? Why you sleep with the table?
No, the doggies don't want to sleep with me.
<laughs> And we have a lot of rice fields, right?
Yeah.
My hometown.
Mm,
You like it?
yes.
And how about my small hometown market?
It's nice. Mm.
Mm.
It's something else. It's, yeah, I like it. Mm.
Small, yeah. People. The food is so cheap too, right?
Yes, food is cheap.
Everything, yeah.
Mm.
Everything a lot.
Yeah, it's nice.
Mm-hmm.
And like you said, it's nice, very clean.
Mm-hmm.
Hmm.
Look, he sleep like this pillow, the old style, suburb style.
Yes.
<laughs> Okay.
I am sleeping on my suburb pillow.
Mm-hmm.
On my suburb mattress.
Mm-hmm.
Yes, in my suburb room
Mm-hmm.
with my suburb wife.
โอ้โห ตบชักเลย
<laughs>
<laughs> ว่า I'm suburb เหรอ Hmm. I'm live in suburb. I'm grow up in city, New York.
I'm just joking. Yeah.
<laughs> See, I have two <laughs> version, you know. Unlike you, suburb man.
Suburb.
โอเคค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นอนแล้วค่ะ ง่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้มีต่อ อันนี้ได้เพิ่งได้สตูดิโอแต่งงานคุยเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไหว้เตี่ย ไหว้เตี่ย ไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็ไหว้สมเด็จพระนเรศวรหน่อย เนื่องจากว่าเตี่ยอาการไม่ค่อยดี เราแม่ก็เลยสะกิดว่าขอให้ พรุ่งนี้เดี๋ยวแต่งงานเล็กๆแค่กับเตี่ยก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่างานวันจริงอ่ะจะคือวันที่6มีนา แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะให้เตี่ย คือเราป้องกันไว้เลย เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะเตี่ยอาการไม่ค่อยดี ก็เลยโอเค เดี๋ยวทำง่ายๆ ก็คือไหว้เตี่ยแล้วก็ ธูปเทียนอะไรเปลี่ยนแพรอะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่เขาจัดให้ไก่เกยแล้วก็ไหว้บอกอากงอาม่าที่เสียไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะนู่นนี่นั่น บอกไหว้ศาลเจ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พระในบ้านอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวทำให้ติกับแม่สบายใจก่อนแล้วก็เดี๋ยว ก็ไปเลือกชุดแต่งงานในวันที่ใส่วันแต่งงานกับตอนเช้า ที่บ้านลูกพี่ลูกน้องนะคะ ตอนนี้ก็ได้สตูดิโอเดี๋ยวไปถ่ายที่อยุธยานะคะก็วันที่ 20 ไปแต่เช้าเลยแล้วก็เลือกชุดแล้วก็ทำเลยแต่งหน้าทำผมแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายเลยให้เสร็จนะคะ ชื่อสตูดิโอที่ถ่ายชื่อณรักสตูดิโอ อยุธยา วันนี้ก็นั่งคุยเม้ามอยกับเพื่อนมาเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีนัดกินข้าวกับเพื่อนด้วยที่ ร้านชาบูกิวที่ดอนเจดีย์เป็นร้านใหม่ที่เปิดเดี๋ยวยังไงก็จะได้ถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคอะไรที่เจอเดี๋ยวก็จะแนะนำมาให้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้านคุณลุงบ้านลุงก็จะมีแบบ เป็นสวนนก มีนกแก้วหลากหลายนะคะ โอเคเจอกันคืนนี้ Good night everyone Good night Good morning everyone อันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ประมาณสัก7 โมงเช้าที่บ้านสวนสุพรรณ นี่เห็นอะไรไหมคะ มะนาวค่ะ เช้านี้เราจะเก็บมะนาวกันเพราะว่า เก็บมาไว้ทำชาบูน้ำจิ้มชาบู tomorrow นะพรุ่งนี้จะทำชาบูกินกันเดี๋ยวตำพริกกับเกลือตำพริกมะนาวอันนี้อ่ะ You can take it I can here เราไปดูกัน Do you want it a lot เนี่ย
There's one.
Yeah, that's one. นี่เก็บเองนะคะจากสวนเลยดีใจมากเหมือนอยู่ในเมืองนานอุ้ยสวยเนาะอันนี้ก็ว่าอันนี้ก็ yellow baby this one very yellow.
There's one.
Yes, you just see the one. Oh honey, look at this. That one honey, sit down. You see inside that one inside deep.
There.
Yeah, yellow but
That one.
very hard เลย ถึงไหมถึงไหม <laughs> Because of deep. เอ้ยเก่งมาก baby หอมไหม We gonna make the sauce for tomorrow that for หมูกระทะ อือหือทุกคน โอเคถึงมันจะอันนี้มันเก่าแก่อยู่ข้างในแต่ว่าหอม จริงๆที่บ้านมีมะนาวควายด้วยนะคะทำเวลาทำน้ำมะนาวทำเลมอนเนดก็ใช้มะนาวพวกนี้อุ้ยนี่ yellow อ่ะ yellow หมดแล้วเอา take yellow first เลยนะ เออดีจัง นี่ฮันนี่หอมหอม หอมเนาะ
Nice. Yeah.
ทุกคนเคยเห็นต้นมะรุมไหม นี่ต้นมะรุม มะรุมเต็มต้นเลยนี้ เอาให้ดูชัดๆหน่อยนี่คือมะรุมนะเนี่ย รู้จักกันใช่ไหมคะนี่ทำแกงส้มอร่อยมาก อุ้ยดอกปลาลุมเต็มเลย
Oh, you put that in แกงส้ม
แกงส้ม yeah. อุ้ยนี่เอาว chili baby look look feel <laughs> ทำไม why I cannot plant chili but my home easy to look even no water they still
Yeah. That's weird.
<laughs>
Maybe they just want
Good morning everyone. <laughs> เพิ่งตื่นมาจากที่นอนเลย หน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรงนะคะ ตื่นเต้น ออกมาเก็บผัก นี่เดี๋ยวเราจะทำต้มยำนะคะ ต้มยำไก่บ้านใส่เห็ดฟางเช้านี้ พี่สาวไปซื้อเห็ดฟางมา นี่แล้วก็มาเก็บอุปกรณ์ในครัวเอง พืชผักในครัวของเรานะคะ เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดมันก็ดีตรงเนี้ยค่ะ อยากกินอะไรก็เด็ดของในครัว เพราะว่ามีทุกอย่าง ปลูกเองนะคะ อันนี้ขนาดต้นนี้นะเหี่ยวมากเลยดูนี้ มันไม่ได้รับน้ำนี่มันเหี่ยว มันยังออกแบบพืชผลดีมากอ้าวแต่ยากนะดูสวยไหม
Mm.
สวยเนาะ หอมมากเลย อันนี้เขาเรียกพริกหอม พริกขี้หนูหอม มันจะมีพริกขี้หนูสวนจะเป็นอันเล็กๆอีกต้นหนึ่ง พริกขี้หนูหอม is mean the smell baby this one is called พริกขี้หนูหอม โอ้ย โอ้ยหล่น เราเอาแค่เม็ดสีแดงๆนะคะ เขียวๆแล้วปล่อยให้เขาโตไปก่อน น้องพีขอกินหน่อยนะจ๊ะ เอออันนี้ก็พอมีแดงๆนิดๆ อันนี้เผ็ดกว่า This more spicy baby the more small the more spicy.
Yeah. I think this is called bird's eye chili or something like that.
Very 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 small. อึ๊บโอเค Can I put that? No. นี่ดูมะนาวแม่นี่ จะบอกว่าเทียบกับมะนาว โอ้ย โอ้ยร่วง คือมะนาวมันใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกับฝ่ามือเราโอ้ยอันนี้คือฝ่ามือเรานะคะ แล้วดูมะนาว วางเต็มฝ่ามืออะ
Okay.
ทุกคนเจออะไรนี่ มาดู ว้าว นี่มะนาวคุณนายมาลัยนะคะ แม่มาลัยของฉัน นี่คือมะนาวปกติ เมื่อกี้ที่เราไปเก็บต้นเมื่อกี้นะคะ ว่าลูกใหญ่แล้วนะ นี่ใหญ่มากแล้วนะ นี่มะนาวที่ไปเก็บมาวันนี้ เช้านี้กับ Mister Lemon <laughs> ชอบไหม ชอบบ้านสวนเก็บผลไม้ โอเค ไปทำกับสุพรรณ จะบอกว่า เขาก็มีแก๊สปกติเหมือนที่เราใช้นะ แต่เขาก็จะก่อกองไฟอย่างเงี้ย ตลอดเลย เวลาเขาต้มตุ๋นอะไรนานๆ นี่ก็เราก็กินอาหารแบบ ต้มไก่ใช่ไหมโอเค
ก็เราไปฉันไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไปเลยเลย
เจ๊ ต้องโชว์หน่อยว่าแพนด้า
แอบใส่ว่า
แพนด้าด้วยไงจะได้ดูแบบว่า
<laughs> อันนี้ป้ายมานี่
มันได้ดูธรรมชาตินะ
ไปโชว์ใส่เข้าไปใน YouTube ไง
อ๋อโอ้ยถ้าดูร้านฉันเลอะเนี่ย
ไม่เป็นไรขายดี แม่ค้าสวยไง
สวย ไม่ได้
เดี๋ยวด่าใส่ YouTube เหรอ
เฮ้ยเธอทำให้ฉันตีนกาขึ้นสิ
โอเคใช่ไหม
ต้องถ่ายฉันใกล้
อันนี้ขายดี อันนี้ขายดี
ไม่ต้องถ่ายฉันใกล้ค่ะ นี่คงน้ำประปา กุ้งเลย
ขายจนน้ำซุปหมดเป็นหม้อๆทำหม้อที่สองต้มลวกใหม่
สามแล้ว
สามแล้วโหคิดดู
วันนี้
นี่ขายดีนะเนี่ย
คนเยอะค่ะ แม่ค้าหัวมันกระเซิงเลยค่ะแม่ค้าก็ไม่อยากใส่หมวก
แม่ค้าโสดแม่ค้าโสดเนี่ยใครก็ได้มาจีบที
แม่ค้าชอบต่างชาติแม่ค้าชอบต่างชาติด้วยค่ะ
<laughs> แม่ค้าไปเรียนภาษาอังกฤษเลยค่ะ
ภาษาอังกฤษเดี๋ยว ให้เดี๋ยวหาให้ทุกคนเดี๋ยวหา
ไม่บอกให้แม่ค้าเรียนภาษาอังกฤษก่อนเลยแม่ค้าไม่ยอมเรียน
แม่ค้าภาษาอังกฤษได้ค่ะแต่ว่า ขั้น S อะไร S
อืม
เจอยัง
เก่งมากอันนุย อันนี้เป็นร้าน
ที่อยู่เรียนน้ำไม่ค่อยจะแบบ ไม่จะไหลอ่ะ
เรียบร้อย มีหลวงพ่อจรัญด้วยนะคะ อันนี้เป็นศิษย์หลวงพ่อจรัญ อันนี้เป็นหลวงพ่อจรัญ นี่ให้มึงรวยมึงร่ำรวยเฮงเฮงหลวงพ่อจรัญ แล้วก็ เด็ดพ่อรัชกาลที่9ค่ะพ่อของเรา โอ้อันนี้ดอกไม้มาซื้อให้ตอนเขาเปิดร้านเนี่ยอันนี้ครูซื้อเออยังอยู่เลย สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นร9สมัยร9กับรัชกาลที่8อันนี้รัชกาลที่5ไปดูคุณชายนั่งรอให้ก๋วยเตี๋ยว อันนี้คุณชายเรานั่งรอกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะคะ อันนี้เขากำลังยุ่งกันเลย